7:10 อาจารย์เช้านี้ตื่นตี 3เพิ่ง edit คลิปเสร็จไปคลิปหนึ่งกำลังโหลดละต่อเนื่องกับคลิปเรื่อง7มิติ แล้วก็โยคะก็เสร็จ ถึงเวลาไปนั่งสมาธิแล้วก็ไทเก๊ก เช้าวันนี้อุณหภูมิ1องศา ก็หนาวพอสมควร เดี๋ยวจะเริ่มนั่งละเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ ออกจากสมาธิละ นั่งได้เกือบชั่วโมงเหมือนกันในสมาธิวันนี้ไม่ได้เข้ารูหนอน wormhole คือ <laughs> เข้าสู่ความว่างเลยไม่มีการสับประงกอะไรทั้งสิ้นเนี่ย เข้าสู่ Source ได้เร็วมาก แล้วสิ่งที่ได้มา วิปัสสนาญาณเนี่ย คือเพียงมาย้ำว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเหมือนกับสามารถเข้าไปถึง Source เนี่ยแล้วก็พูดจากพื้นที่ของ Source คุณเข้าใจไหม เวลาที่อาจารย์นะคะมองไปข้างหน้าเนี่ยอาจารย์นั่งอยู่ที่พื้นที่ของ Source ตรงนี้ก็เป็นความก้าวหน้า เป็นความอันเนี้ยลึกซึ้งที่มาอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่มันชัดเจน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ที่ดี นะคะ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ ยังมีว่าโอเคนั่นน่ะ Source นี่เราอะถึงแม้บางครั้งมันก็รู้ว่าแต่ว่าไอความชัดเจนความมีสภาวะอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่า ตัวสภาวะของมันนะคะ มันอยู่ตรงนี้ละมันจุ่มอยู่ตรงนี้ละ มันไม่หายไปไหนละ ซึ่งก็หมายความว่า อาจารย์นะคะสามารถเนี่ยนะคะมองเนี่ยทุกอย่างจากสายตาของ Source ตรงนี้พูดไปก็น่ากลัวนะถ้าคนนะไม่เข้าใจอาจารย์นะก็เอาทัวร์มาลง <laughs> คุณไม่อยากฟังคุณก็นั่นนะคืออาจารย์เนี่ยคุณดูอาจารย์ <laughs> อาจารย์ใส่เครื่องปรุงไม่เป็น ก็พูดออกมา จากสิ่งที่ตัวเองเข้าถึงฉะนั้นพอเราเนี่ยสามารถที่จะมองจากสายตาเนี่ยของ Source จากพื้นที่ของ Source แล้วเนี่ยเราจะสามารถมองทุกอย่างเนี่ยนะคะว่ามันเป็น reflection คือเป็นกระจกส่อง ตัวเราคือในจักรวาลนี้ทั้งหมดไม่ว่ามีกี่จักรวาลนะมีคนเล่นอยู่คนเดียว คือ Source ซึ่ง Source ตัวนี้เนี่ยคือสามารถนะคะแบ่งภาคแบบโอ้โห แบบเป็น infinity เลยอะคือนับไม่ถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็น ตั้งทุกมิติเลยทุกมิติหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ดินน้ำลมไฟนะคะไล่เนี่ยขึ้นไปจนกระทั่งตัวเองรวบ โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ยังไม่ต้องพูด ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็เลยเนี่ยสามารถที่จะมองทุกอย่างได้อย่างกลมกลืนเนี่ยมาก กลมกลืนมาก แล้วก็ยังรู้ด้วย โอเค thank you รู้ด้วยว่าในมิตินี้เรามาเล่นเกม เรามาหาประสบการณ์ ฉะนั้นเราสามารถที่จะอภิเชษกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าเรา ก็คือผัสสะบริสุทธิ์ โดยเฉพาะกิจกรรมที่มันเรียบๆง่ายๆเนี่ยกินเดิน นะคะ ดมดอกไม้ต้นอะไรต่ออะไรพวกนี้อภิเชษกับเรื่องพื้นฐานเนี่ย ตรงนี้คือสิ่งที่ Source เนี่ยนะคะ ต้องการอย่างยิ่ง ต้องการเนี่ยแหละถึงแตกตัวออกมาอย่างเงี้ย นะ แล้วนี่มันก็คือสาเหตุที่ว่าเราจะต้องทำโลกนี้ให้มันสวยงาม ไม่มีการทะเลาะตบตีทำสงครามเข่นฆ่ากัน เพราะว่าเราจะอภิเชษกับภาพอย่างนั้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ ตรงนี้คือการท้าทายทั้งนั้นเลยล่ะ แต่ถ้าใครสามารถที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สวยงามก็อภิเชษได้ ฉะนั้นอาจารย์นะคะ ยิ่งซาบซึ้งเนี่ยถึงที่นี่เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ เวลาจะกินอะไรก็โอเคซาบซึ้งเลย อภิเชษเลย กินช้าๆนะคะ ดูอะไรเนี่ย ดูท้องฟ้า เห็นไหม คือท้องฟ้าเนี่ยนะวันนี้เนี่ย ท้องฟ้าของเมืองอังกฤษตรงนี้เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นสีเทา grey นะคะ แล้วมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> ที่อังกฤษเนี่ย 3-4 วันเลยไม่เห็นแดดไม่เห็นอะไรต่ออะไรทั้งสิ้น ซึ่งเนี่ยทำให้คนเนี่ยนะคะซึมเศร้าเนี่ยได้ง่าย แต่สำหรับอาจารย์นะคะ กลับมองแบบสวยงามเนี่ยได้ คุณเข้าใจไหมคืออาจารย์เนี่ยนะคะ มองแล้วคือมันก็สวยสวยแบบเทาๆอ่ะ ถ้าเรามองอย่างผัสสะบริสุทธิ์เนี่ย ตรงนี้อ่ะคือสิ่งที่Source เนี่ยต้องการถึงมาสร้างมิติที่ 3 อันนี้เนี่ยขึ้นมา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มันน่าตื่นเต้นมากเลยสำหรับ Source ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ลงมากัน ลงมาเกิดกันเนี่ยเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์เนี่ยนะคะ ที่มันหลากหลายที่มันเป็นเนี่ยจับ ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือวิปัสสนาญาณของอาจารย์ที่นับวันนะคะ ก็ยิ่งเนี่ยลึกซึ้งเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็หมายความว่า <laughs> อาจารย์นะยิ่งต้องเล่นเกม ยิ่งต้องเล่นละคร คือความรู้ข้างในอ่ะ ความรู้ข้างในเนี่ยของอาจารย์คือรู้วันนี้ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะเอามาป่าวประกาศจะมาบอกให้คนเนี่ยเข้าใจเนี่ยได้มันไม่ได้ ข้างนอกเราก็ต้องเล่นไปตามสมมุติ คุณเข้าใจไหม เล่นไปตามสมมุติเนี่ยว่าโอเค ฉันเป็นแม่ ฉันเป็นภรรยา ฉันเป็นครูบาอาจารย์ ฉันเป็น <laughs> ยายเพิงอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ แล้วแต่ เนี่ยตรงนี้โอ้โหถ้าคุณนะคะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันชีวิตมันจะสนุกขึ้นสนุกขึ้นเยอะเลยแล้วตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขได้การไม่ตัดสินคนเนี่ยง่ายๆต้องมาถึงจุดนี้ก่อนต้องเห็นคือจะต้องมีปัญญาหัวหอกในเรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะทำก่อนฉะนั้นตรงนี้คือส่วนของพระคริสต์ ที่พยายามที่จะมาบอกเราอะเข้าใจไหมส่วนของพระคริสต์เนี่ยนะคะที่พยายามจะสอนให้คนเนี่ยรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็รู้สึกปิตินะ คือก็ happy เนี่ยกับความรู้เนี่ยในส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ค่อยๆหยอดให้ซึ่งความรู้เหล่านี้คุณเราต้องรู้ว่าเรามันจะมาได้เนี่ยนะคะก็ต่อเมื่อคุณนั่งสมาธินี่แหละเห็นไหมอาจารย์เนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยมันถึงได้อาจารย์ต้องการเนี่ยให้ลูกศิษย์ที่เอาผืนนี้มาให้อาจารย์นะคะภูกระดึงอ่ะ ผ้าพันคอภูกระดึงอาจารย์เอามาใช้ เนี่ยไปถึงภูกระดึงทางธรรมคือนิพพานเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะทำอีกคลิปหนึ่งที่จะพูดเรื่องโฮโมซาเปียนโอเคนะคะพึ่งนิพพานนะคะแล้วก็กลับบ้าน ภูกระดึงทางธรรมคือนิพพาน ขอบคุณนะคะที่เอาอันนี้เนี่ยมาให้อาจารย์ ค่ะเรื่องที่สองที่อาจารย์เนี่ยอยากจะพูดนะคะกินนี้เนี่ยเข้ามาในสมาธิเนี่ยก็คือการได้ไปฟังคลิปหนึ่งนะคะที่คุณบิลลี่คาร์ลสันนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็คุยถึงเนี่ยเรื่องอนูนากิ คุณเคยสงสัยไหม คืออย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นระบบการศึกษาถ้าเราไปเรียนในโรงเรียนนะเขาก็บอกเราอย่างนี้ว่า ไอ้พวกเราอะมนุษย์เนี่ยโฮโมซาเปียนเนี่ยนะคะมาเนี่ยก็จากการวิวัฒนาการนะคะตามธรรมชาติเนี่ยก็เนี่ยเริ่มต้นจากอะมีบาโปรโตซัวแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเนี่ยมาเรื่อยจนกระทั่งเป็นพืชแล้วก็เป็นสัตว์ เป็น <laughs> แล้วก็มาเป็นลิงจากลิงแล้วก็มาเป็นมนุษย์นะคะคือถ้าจากลิงแล้วมาเป็นมนุษย์ทุกวันนี้เราต้องเห็นลิงที่เป็นมนุษย์แต่เราก็ไม่เคยเห็นลิงที่เปลี่ยนมาเป็นมนุษย์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อไอ้เรื่องพวกนี้ละเขาก็โละทิ้ง obsolete ละ ความรู้ที่ได้มาตรงนี้อาจารย์เนี่ยก็เคยสงสัยเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมันมีหน้าตาแบบเนี่ยตึงนั่งตึงนั่งแบบคนไทยคนจีนคนแอฟริกาพวกฝรั่งทำไมมันจึงแตกต่างกันนะทั้งสีผิวนะคะสีผมอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยมันแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยคำตอบเนี่ยมันก็ได้มาอย่างนี้ละก็คือว่าอันนี้ย้อนหลังไปเนี่ยนะคะจะเป็นกี่ล้านกี่กับอะไรก็แล้วแต่คือมันนานน่ะ ยุคที่เรียกว่าอนูนากีคำว่าอนูนากีเนี่ยแปลว่ามนุษย์ต่างดาว คือมันไม่ใช่เฉพาะเจาะจง นะคะว่าเป็นกลุ่มเดียวที่เรียกอนูนากีคำว่าอนูนากีแปลว่ามนุษย์ต่างดาว คือมนุษย์ที่มาจากต่างดาวแล้วก็มาจอมเนี่ยที่บนโลกนี้ ซึ่งพวกเขาจะมาจากมิติที่สูงขึ้นมีเทคโนโลยีอะไรที่มันดีสูงกว่านะคะของชาวโลก แล้วเขาก็กลุ่มหนึ่งที่มาขุดทองที่มาเอาทองเนี่ยนะคะ จากที่นี่เนี่ย ก็แสดงว่ามันมีหลายกลุ่ม มันมีหลายกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยหน้าตาก็แตกต่างกัน ก็อาจจะอยู่ด้วยกันอย่างดีหรืออยู่หรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ไม่รู้ แต่ว่ากลุ่มอนูนากีเนี่ยพวกนี้คือมนุษย์ต่างดาวหลายกลุ่มนะ มาสร้างอารยธรรมบนโลกผืนนี้ บนโลกอันนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็เรียกว่าแอตแลนติส แต่ก่อนที่จะมีแอตแลนติสนะคะ ก่อนที่จะมีแอตแลนติสเนี่ยก็คือว่ามนุษย์ต่างดาวที่เรียกอนูนากีเนี่ยหลายๆกลุ่มนะคะที่มาจากดาวดวงนั้นดวงนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะพอมาจอมเนี่ยบนโลกนี้แล้วก็จะมาขุดเอาแร่ธาตุเช่นเอาทองอะไรต่ออะไรไปเนี่ยนะคะ เขาก็ ขาดแรงงาน เพราะว่าแรงงานที่เขาเอามาที่เรียกอีกี้กี้เนี่ยนะคะถึงจุดหนึ่งเนี่ยพวกนี้เขาก็ปฏิวัติไม่ค่อยอยากทำละ นะคะพวกมนุษย์ต่างดาวก็เลยมาดูว่า บนโลกนี้เนี่ยมีพวกชนพื้นเมืองอยู่ ซึ่งก็หมายความว่ามีโฮโมซาเปียนแหละ มีโฮโมซาเปียนเนี่ยคือมีมนุษย์อยู่แล้วอะนะคะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการเนี่ยพัฒนาเนี่ยนะคะมาก ซึ่งพวกอนูนากีคือมนุษย์ต่างดาวที่มาเนี่ยเขาเทคโนโลยีเขาเหนือกว่า เขาก็เลยเอาโฮโมซาเปียน ที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยนะคะมา แล้วก็มา splice ไอ้ยีน เอายีนเนี่ยของพวกเขาเนี่ยมาใส่เขาถึงเรียกว่าพวกอนูนากีคือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยคือสร้างมนุษย์ เรามีโฮโมซาเปียนแล้วก็เลยกลายมาเป็นโฮโมซาเปียนซาเปียน ใส่ซาเปียนเนี่ยเข้ามาอีกอันหนึ่งฉะนั้น มนุษย์ต่างดาวซึ่งมีหลายๆกลุ่มอ่ะซึ่งหน้าตาเขาก็แตกต่างกันแต่เรียกรวมว่าอนูนากีคือแม้ว่ามนุษย์ต่างดาวจากหลายกลุ่ม ก็มีอ่ะกลุ่มนี้เขาบอกว่ากลุ่มนี้พอเอาโฮโมซาเปียน คนพื้นเมืองเนี่ยบนโลกนี้มาเขาก็ทำแบรนด์ของเขาคือเอายีนของเขาเนี่ยใส่แล้วก็เป็นแบรนด์ของเขานะอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็เอามาแล้วก็ฉันก็ใส่แบรนด์ของฉันมั่งอีกกลุ่มนั้นก็ใส่แบรนด์ของฉันมั่งฉะนั้นแต่ละแบรนด์พวกนี้เนี่ยแหละมันจึงออกมาเนี่ยเป็นหน้าตาแบบฝรั่งหน้าตาผิวขาวหน้าตาผิวดำหน้าตาผิวเหลืองเนี่ยที่เป็นคนจีนคนไทยนะคะ ที่เด่นๆเนี่ยก็คือผิวขาวแบบพวกฝรั่งโคเคเซียนแล้วก็แบบพวกผิวดำเนี่ยแอฟริกาแล้วก็แบบคนเอเชีย แบบคนเอเชียนะคะก็คือผิวเหลืองเนี่ยอย่างพวกเรา อันนี้เนี่ยสามกลุ่มเนี่ยแบบชัวร์ๆเลย ที่เป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวของเขาที่มีหน้าตาเนี่ยอย่างนี้ แล้วเขาก็เอาแบรนด์เนี่ยของเขาเนี่ยมาประทับเนี่ยให้กับคนพื้นเมือง คือโฮโมซาเปียนเนี่ยบนโลกนี้ ก็เลยได้มาเป็นโฮโมซาเปียนซาเปียน แต่ว่ามันยังมียีนที่มันย่อยออกไปนะ ก็คุณดูอย่างพวกเมารี อย่างพวกเมารีเนี่ยเผ่าเนี่ยเมารีนะคะที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันก็แตกต่างออกไปอย่างพวกAborigines นี่ก็ยังแตกต่างเนี่ยออกไปเนี่ยยังมีรายละเอียด แสดงว่ามันจะต้องมีมนุษย์ต่างดาวนะคะในยุคนั้นนะคะเรียกว่ามากมายหลายกลุ่มมากเลยอะนะคะที่มาถึงว่าโอเค ฉันจะทิ้งเนี่ยนะเชื้อสายของฉันเชื้ออะไรต่ออะไรเนี่ยไว้เนี่ยตามกลุ่มพวกนี้ นี่แหละคือสาเหตุที่ว่ามนุษย์เนี่ย จึงมีหน้าตาใช่ไหมที่มันแตกต่างกัน คือเราไม่มีทางที่จะมาจากลิง ถ้ามาจากลิงเนี่ยมันก็ต้องมันคล้ายๆกันหมดเนี่ยไอ้ความรู้พวกนั้นนะคุณโละได้แล้ว นี่แหละคุณจึงต้องฟังเนี่ยนะคุณเนี่ยเข็นให้ลูกเนี่ยนะคะไปโรงเรียนเนี่ยนะไอ้ตามระบบ mainstream ของเขาคุณยิ่งทำให้ลูกเนี่ยโง่ โง่ดอมากขึ้นนะต้องระวังนะคือความรู้พวกในตอนนี้นะเราเปลี่ยนมิติเนี่ยคือความรู้เก่าๆพวกนี้ที่เขาล้างสมองเราเนี่ยนะพวกนี้เนี่ยมันกำลังหมดยุคสมัยเนี่ยของเขาละแต่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ฟังแล้วก็ดีใจมากที่ได้คำตอบมาว่าทำไมมนุษย์บนโลกนี้มันจึงแตกต่างกันอย่างนี้ ก็แสดงว่าในจักรวาลนี้ในกาแล็กซี่นี้มันจะต้องมีดาวเนี่ยสักดวงหนึ่งนะคะ ที่หน้าตาเนี่ยแบบออกมาเป็นคนไทย ออกมาเป็นคนจีน ออกมาเป็นฝรั่ง ออกมาเป็นแอฟริกา เป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเข้าใจไหมแล้วมันค่อยๆเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการผสมพันธุ์อะไรกันเนี่ยมากขึ้นนะคะแล้วไอ้รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่าคนแอฟริกาโอ้เขาอยู่อะไรเส้นศูนย์สูตรนะคะ หน้าตาเขาถึงผิวดำอะไรอย่างนี้พวกนี้คุณไม่ต้องไปฟังเขา <laughs> เขาโกหกตอแหลทั้งนั้นแหละ มันต้องมียีนเฉพาะเนี่ยของมันที่มันมาทำหน้าตาอย่างนี้นะคะ เรื่องนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยยังไม่ค่อยมีโอกาส <laughs> ยังไม่มีเวลาที่จะมาเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาให้คุณนะคะ ตรงนี้เป็นวิทยาศาสตร์มากเลย เพราะว่ามันมีหลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์ นะคะที่เขาไปขุดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะแล้วพวกนี้เนี่ยนะคะโอ้โหเยอะเลยเอาแค่พีระมิดที่อียิปต์เนี่ยนะเขาคือพูดไม่จบละฉะนั้นอนูนากิ ในยุคนั้นเนี่ยก็เลยมาสร้างอารยธรรมบนโลกนี้ ซึ่งในยุคนั้นเขาเรียกว่าแอตแลนติสนะคะแอตแลนติสแล้วก็มีการ ก็คือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยพวกนี้ที่เรียกว่าอนูนากีเนี่ยพอมาแล้วเขาก็มาเขาก็เรียกว่าเราก็ไปเรียกเขาว่าพวกพระเจ้า เพราะตัวเขาสูงใหญ่อะ ตัวเขาสูงใหญ่เนี่ยกว่าพวกโฮโมซาเปียนไงนะคะแต่พวกนี้เนี่ยก็มาร่วมเพศนะคะมาสืบพันธุ์เนี่ยกับมนุษย์เนี่ยโฮโมซาเปียนบนโลกนี้แล้วก็เกิดลูกเนี่ยออกมาเรียกว่าเนฟิลิมก็คือว่าพวกมนุษย์ยักษ์เนี่ยทั้งหลาย นะคะแต่มนุษย์ยักษ์พวกนี้เนี่ยมันก็เกเรอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เลยต้องมีการล้างโลกอะไรต่ออะไรกัน เรื่องพวกนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยมันเป็นประวัติเนี่ยของโลกนี้นะคะ เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะในยุคโอ้โหของโลกนี้ ซึ่งที่จริงพระเจ้าเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้เนี่ยถึงพูดถึงเนี่ยเรื่องยักษ์เรื่องครุฑเรื่องนาคอะไรต่ออะไรพวกนี้ เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้เนี่ยนะเจรไนเนี่ยออกมา แต่ท่านก็ใช้ภาษาของยุคนั้นมีเมืองมิถิลา มีพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้อะไรต่ออะไรอันนั้นคือยุคภาษาของท่าน แต่ยุคนี้เนี่ยอภิธรรมเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะคะก็คือเรื่องก่อนอวิชชาคือเวอร์ชันของพระอภิธรรมปิฎกเนี่ยในยุคนี้ รู้สึกว่าท่านเปิดไฟเขียวให้อาจารย์พูดเลย คือไม่อย่างนั้นอาจารย์เนี่ยจะออกมาเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ โอเคค่ะ แล้วอาจารย์เนี่ยนะคะจะเอาความรู้พวกนี้เนี่ยมาแชร์ให้เราเนี่ยเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันแน่นมากเลย โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปไทเก๊กแล้วก็อาหารเช้า routine เสร็จละ
สมมติว่านี่เป็นช่องของอาจารย์ใช่ไหมคะ3จุดตรงนี้นะคะ คุณกดเข้าไปแล้วก็จะมีรูปหัวใจเนี่ยขึ้นมา แล้วก็มีคำว่า thanks ก็คือขอบคุณสุภวรรณที่ให้ความรู้เนี่ยกับเรา ในการที่จะพยายามหาข้อมูลต่างๆ ที่จะมาช่วยให้พวกเราเนี่ยนะคะ ตื่นรู้แล้วก็สามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่ง อาจารย์ก็ต้องการกำลังใจเช่นกันค่ะ